ใครเห็นเป็นต้องเหลียวมอง 6 คนดังผมสั้นแต่น่ารักมาก มีเสน่ห์ชวนหลงไหลแต่งลุคไหนก็รอด บางคนก็หล่อเท่โดนใจสาวๆกันเลยล่ะค่ะ คนที่ 6 เชียร์ ฑิฆัมพร นางเอกสาวผู้มีความสวยและหล่อในเวลาเดียวกัน ล่าสุดเชียร์นั้นก็หั่นผมสั้นกลายเป็นสาวเท่แล้ว ด้านสาวๆแห่คอมเมนต์จีบกันรัวๆเลยล่ะค่ะ ก็จะไม่ให้น่าจีบได้ยังไง เพราะไม่กี่วันมานี้เชียร์ก็ออกมาประกาศว่าตัวเองโสดแล้วแต่มีคนคุยนะทำเอาทุกคนเป็นนาตาชาตามหาผู้โชคดีคนนั้นกันเลย ยิ่งสงกรานต์ที่ผ่านมาได้เห็นโมเมนต์เชียร์เปิดกระจกให้แฟนคลับได้ปะแป้ง ก็ต้องบอกเลยว่าโซผัวมากหล่อมาก แถมน่ารักเผื่อคนทั้งโลกอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรมา
คนที่ 5 พลอย เฌอมาลย์ นางเอกสาวคนเก่งที่เป็นดั่งดราม่าควีนแห่งวงการบันเทิง ด้วยลุคผมสั้นปาบาบวกกับ inner และสไตล์การแต่งตัวของพลอยทำให้ทุกคนติดภาพจำตัวแม่ตัวมัมที่ทำถึงทุกงานไม่ว่าจะขยับไปไหนก็กลายเป็นกระแสอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดมีข่าวแว่วว่าตัวแม่คนนี้โสดแล้วหลังจาก in love หวานฉ่ำกับแรปเปอร์หนุ่มสุดหล่ออย่างโต้ง 2P ที่เคยแจกโมเมนต์หวานฝากแฟนๆอยู่บ่อยๆ ยิ่งช็อตที่พลอยอุ้มเด็กแล้วสายตาของทั้งคู่มองหนูน้อยคนนั้นมันช่างอบอุ่นและละมุนมาก จนอยากจะให้ทั้งคู่กลับมาคุยกันใหม่เลยล่ะค่ะ คนที่ 4 มาร์กี้ ราศรีนางเอกสาวหน้าคม พ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกสองที่ตอนนี้เธอหั่นผมสั้นจุดกลายเป็นมาม่าสุดแซ่บงานนี้สามีหนุ่มอย่างป๊อกต้องมีหนาวเพราะมากกี้เขามีเสน่ห์มากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยล่ะค่ะ แต่พอมาใส่ชุดไทยผ้าไหมบ้านเรามากกี้เองก็ดูมีความอ่อนหวานน่ารักไปอีกแบบ เรียกได้ว่าคนสวยใส่อะไรก็สวยจริง ๆ สวยไม่สร้างแบบนี้ไม่แปลกใจเลย ที่ป๊อกเขาจะคลั่งรักภรรยามากเพราะล่าสุดหอบกระเตงลูกๆไปเที่ยวต่างประเทศ แต่พ่อแม่กลับปลีกตัวไปเซลฟี่หวานฉ่ำถ้าไม่บอกว่าเป็นทริปครอบครัวก็คงจะคิดว่าเป็นทริปฮันนีมูนนะเนี่ย คนที่ 3 ลิซ่า ลลิษาสาวน้อยมหัศจรรย์ผู้เปลี่ยนโลกด้วยความพยายาม ที่ตอนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินดังระดับโลกไปแล้ว ภาพจำของเราที่มีต่อลิซ่าคงจะเป็นลุคผมสั้นสุดเท่ แต่ก็มีความเซ็กซี่สดใสบวกเข้ากับสเต็ปแดนซ์สุดมัน ที่ไม่ว่าจะทัวร์คอนเสิร์ตไหนๆก็กลายเป็นกระแสไวรัลอยู่เสมอ ล่าสุดลิซ่าก็ไม่ทำให้ชาวบลิงค์ต้องผิดหวัง แฝงตัวไปเป็นนักท่องเที่ยวในงานโคเชล่าม่วนจอยอยู่กับมิสอาร์เจนตินาภรรยาวิลสมิธบอกเลยแค่เธอขยับนิดๆโยกเบาๆก็เปลี่ยนอารมณ์คนดูแล้วค่ะพูดได้เลยว่าสาวน้อยคนนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์จริงๆ คนที่ 2 วิกกี้พีมนยา คุณแม่ลูกหนึ่งภรรยาคนสวยของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับลุคผมสั้นที่ต้องบอกเลยว่าได้ลุคที่เฉี่ยวโฉบใจ แต่ก็มีความหวานสดใส หน้าเด็กลงอีกต่างหากถูกใจสามีมาก ดูได้จากน้องวิรินที่เริ่มโตแล้วเวียเขาก็ไม่หยุดป้อนซีนหวานให้ภรรยาเลยล่ะค่ะ ล่าสุดส่อง IG เวียก็แทบจะไม่เชื่อแล้วว่าเป็น account เวียเพราะหน้าไทม์ไลน์เต็มไปด้วยภรรยาสุดที่รักและลูกสาวเต็มไปหมด งานนี้ต้องยกรางวัลคุณพ่อสุดคลั่งรักให้เขาไปครองกันเลยล่ะค่ะ คนที่หนึ่งใหม่ ดาวิกา นักแสดงเบ้าหน้าฟ้าประทานที่ไม่ว่าจะตัดผมทรงไหนก็เอาอยู่ ที่เคยตัดผมสั้นกระชากใจหนุ่มๆ บอกเลยว่าทั้งสวยและเปรี้ยวในเวลาเดียวกัน เป็นคนดังที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีราศีจับตลอด แถมยังได้หวานใจอย่างเต๋อฉันทวิชช์ไปครองอีกต่างหาก เป็นที่น่าอิจฉาของสาวๆ เพราะเต๋อนั้นเขาแสนดีเป็น microwave boy คอย support ใหม่สุดๆ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาใหม่ต้อง admit เราก็ได้เห็นเต๋อคอยดูแลเอาใจใส่ไม่ห่างกันเลย เรียกได้ว่าชีวิต complete ที่แท้ true ต้องใหม่ ดาวิกานี่แหละค่ะ